ในบทนี้นะครับ เราจะพูดเรื่อง market structure นะครับ market structure นะครับสองอย่างคำหลักๆที่ต้องรู้จักเลยคือ CHoCH CHoCH นะหรือ change of character คือการเปลี่ยนเทรนจากขาลงก็ดี กลายเป็นขาขึ้น จากขาขึ้นก็ดี กลายเป็นขาลง จะเกิดการ CHoCH ขึ้นนะครับ จะเกิดการ CHoCH ขึ้น อยากรู้ไหมว่าเกิดยังไงนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ในขาลงนะครับ ในขาลง ราคาจะทำ low ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ จนมี low หนึ่งนะครับ จนมี low หนึ่งเนี่ย low เนี้ยไอ้ low เจ้าปัญหานี่แหละครับ มันทำ high ไว้ high หนึ่งนะครับ high นี้ควรจะต้องเป็นยังไง ควรจะต้องแข็งแรงแล้วลงต่อ ถูกไหมมันกลับเลือกที่จะลงต่ออ่ะถูกต้องเป็น lower low ละแต่ไอ้ lower low เจ้าปัญหาตัวที่2เนี่ยนะครับ มันกลับทำ higher high ก็คือ high ที่สูงกว่า high ที่คิดว่าแข็งแรงและควรจะเอาอยู่ พอเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นปุ๊บนะครับ คุณรู้จักละ นี่คือการ CHoCH หรือ change of character เป็นขาขึ้นนะพอจากการเกิดการ CHoCH เสร็จ เขาก็จะเกิดการพักตัวลงมานะครับ ซึ่งตรงนี้เราจะสามารถหาจุดเข้าซื้อได้นะครับ โดยเป็นส่วนใหญ่ และเราก็จะสามารถซื้อขึ้นไปได้นะครับ และต่อมานะครับ การขึ้นครั้งต่อมาเนี่ยนะมันจะไม่ใช่การ CHoCH ละนะครับ เขาจะเรียกคำนี้ว่า break out of structure หรือว่า BOS นะครับ ก็คือการที่เขา CHoCH ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วนะ CHoCH ขึ้นมาครั้งหนึ่งแล้วใช่ไหมทำลาย high นี้เรียบร้อยแล้ว และเขาย่อตัวลงมาแล้วทำ higher low แล้วใช่ไหมครับทำ higher low แล้วตรงนี้ low ที่สูงขึ้นถูกไหมแล้วเขาก็ดันตัวขึ้นมาต่อนะครับ แปลว่าตอนนี้โมเมนตัมขาขึ้นเข้ามาละ พอเขาย่อลงมาอีกครั้งหนึ่ง เราก็ยังสามารถหาโอกาสซื้อเพื่อเก็งกำไรขึ้นไปได้อีกนะครับ นี่คือเรื่องของ market structure และสิ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่สุดเลยนะครับ ของการเทรดสำคัญจริงๆนะครับ เรามาดูตัวอย่างต่อไปนะครับเห็นไหมตรงนี้นะครับ ตัวนี้ผมขีดเส้นไว้ให้แล้วใช่ไหมครับ ว่าคุณเข้าใจกันถูกไหมนะครับว่าเห็นไหมครับ low high ทำ lower low และทำ higher high เกิดการ CHoCH พอมันทำอย่างนี้เสร็จทำ higher low ตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ยังขึ้นไปทำ higher high อีกนั่นแหละคือการ break out of structure นะครับทวนความเข้าใจกันนิดหนึ่ง